ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนกันอีกแล้วนะครับ เราจะเห็นคลิปอันหนึ่งที่แชร์เป็นไวรัลในโซเชียลเลยนะ คือทุกคนพูดถึงกันหมด ก็คือกรณีของรถมาสด้าแดง มาสด้าแดงที่ไปบีบแตรใส่มอเตอร์ไซค์ที่อยู่เลนขวา คือถ้าดูจากในคลิปเนี่ยนะครับมาสด้าแดงก็พยายาม มุด <laughs> จะบอกว่ามุดไหมก็แซงเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันเป็นแซง มันเป็นการขับแซงใน ระยะกระชั้นชิด แล้วก็บีบแตรให้รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งมอเตอร์ไซค์จริงๆต้องวิ่งเลนซ้าย แต่มอเตอร์ไซค์คันนี้วิ่งเลนขวา ปรากฏมาสด้าแดงไม่สนใจว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งเลนขวายังไง ขับเบียดออกไปจนกระทั่งมีการปะทะกัน แต่ผมไม่รู้ว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้ม เจ็บสาหัสอะไรยังไงไหม แต่ก็สามารถเดินทางมาแจ้งความกับสายไหมต้องรอดได้แสดงว่าไม่ได้เจ็บสาหัส จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไปดูประเด็นที่น่าสนใจหน่อยทำไมโซเชียลมีเดียสาปส่งเลยนะครับ หนุ่มมาสด้าแดงขนาดนี้ ก็เพราะว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับ เวลามันล้มกันขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ย มันเจ็บหนักครับ คือหนังหุ้มเหล็กไม่ใช่เหล็กหุ้มหนัง ที่บางคนเขาชอบเปรียบเปรยนะครับว่าเหล็กหุ้มเนื้อ เนื้อหุ้มเหล็ก เนื้อหุ้มเหล็กก็หมายถึงมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละครับ ถึงจะใส่หมวกกันน็อกแต่เวลาล้มทีมันก็เจ็บเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะครับ แล้วหนุ่มมาสด้าแดงเนี่ยก็ก่อวีรกรรมไว้ไม่ใช่ครั้งแรกที่กระทำ เวลาตัวเองไปเจอทาง ที่ต้องยูเทิร์นต้องใช้รถใช้ถนนใน นนทบุรีหรือพื้นที่ไหนในกรุงเทพมหานครก็ตามที่ผมพูดพิกัดออกมาเพื่อให้บก.จราจร หรือตำรวจจราจรที่อยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ ไปดูคลิปซิว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายพรบจราจรทางบกมาตราไหนบ้าง คือถ้าทุกคนมันสามารถขับแล้วไปสะกิดมอเตอร์ไซค์ได้ โดยที่ไม่ผิดอะไรเลย โดยที่ไม่ผิดอะไรเลยนะ มันก็คงทำกันทั้งบ้านทั้งเมือง แล้วอาจจะมีเหตุสลดมากกว่านี้ก็ได้ เราต้องแยกอย่างหนึ่ง หนุ่มมาสด้าแดงเนี่ยออกมาโพสต์ เขาบอกว่านี่ไง เขาทำได้เพราะว่าไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร ผมนี่เกาหัวยิกๆๆเลยนะว่าทำไมวะ ทำไมพ่อหนุ่มมาสด้าแดงเขาไปคิดอย่างนั้นว่าเขาทำอะไรได้ ทำไมเขาถึงไปคิดอย่างนั้น คือถ้าเราจะไปดูเนี่ยนะครับ มันจะ มีเนื้อหาที่เป็นรายละเอียดอยู่2อย่าง 2ขยัก ความรับผิดชอบทางกฎหมายนะครับ ก็คือส่วนของกฎหมายอาญา และก็ส่วนของคดีแพ่ง คดีแพ่งเนี่ย ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา 420 เนี่ยนะครับ ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำให้เขาเสียหายแก่ทรัพย์สินชีวิตร่างกาย ชื่อเสียงเขาต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน โดย ค่าสินไหมทดแทนก็จะเป็นกรณี การเยียวยานั่นแหละว่าตรงๆค่าซ่อมค่าอะไรนะ แต่ว่าคำว่าประมาทเลินเล่อเนี่ย มันก็ต้องไปดูสัดส่วนของความประมาทด้วยว่ามอเตอร์ไซค์ประมาทไหม รถยนต์ประมาทไหม ถ้าต่างฝ่ายต่างประมาทก็ต่างฝ่ายต่างซ่อม ต่างฝ่ายต่างเจ้าไป แต่มันต้องเป็นกรณีที่ว่า นะครับ ไม่มีคนเจ็บ ถ้าไม่มีคนเจ็บ ตำรวจจราจรสามารถเปรียบเทียบปรับได้ แต่ถ้ามีคนเจ็บ สาหัส หรือถึงแก่ความตายเนี่ย ตำรวจก็จะต้องตั้งข้อหาหนักขึ้นไปครับถ้าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ยนะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน10ปี ปรับไม่เกิน 200,000 ถ้าเกิดสาหัสก็ประมวลกฎหมายอาญามาตรา300ปรับโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 หรือทั้งจำทั้งปรับข้อหาที่ว่ายอมความไม่ได้ต้องขึ้นศาลอย่างเดียว แต่ทำไมหนุ่มมาสด้าแดงถึงห้าวขนาดนั้นไปไล่เบียดมอเตอร์ไซค์ขนาดนั้นแล้วถึงได้มาโพสต์คลิปลงในโซเชียลมีเดียเหมือนตัวเองทำถูกอ่ะ เหมือนตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมเขาถึงได้คิดอย่างนั้น ก็เพราะส่วนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยการเบียดการเสียดกันอ่ะมันไม่มีคนเจ็บไงถ้ามันมีคนเจ็บคดีมันจะเป็นอีกแบบนึง เราต้องเข้าใจนะว่าคำว่าประมาทเนี่ยจะประมาทมากประมาทน้อยมันก็คือประมาทใช่ไหมครับเมื่อมันคือประมาทนั่นแปลว่าคุณกระทำความผิดทางอาญาเพราะมีคนบาดเจ็บสาหัสหรือมีคนที่ถึงแก่ความตายไป จะประมาทมากประมาทน้อยผิดนะครับ ไอ้ที่เข้าใจว่าไม่ผิดหรือ เจ๊ากันไปนั่นคือค่าเสียหายครับค่าเสียหายแต่ถามว่าคดีอาญาเดินหน้าไหมเดินหน้าครับ เพียงแต่คู่กรณีเนี่ยอาจจะเรียกได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดด้วยเช่นมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่เลนขวาทั้งๆที่เขาให้วิ่งเลนซ้ายเป็นต้นนะครับพูดไปแบบนี้เดี๋ยวก็ทัวร์ลงอีกก็ต้องอธิบายกฎหมายเพราะนี่คือหลักกฎหมายเรื่องของความเรื่องเหตุละเมิดว่าต้องรับผิดชอบค่าเสียหายเท่าไหร่อย่างไรบ้าง ผมเองก็ยังแปลกใจว่าทำไมขับรถ ไม่ได้ดูแคลนอะไรนะทำไมขับรถญี่ปุ่นมาก่อเหตุถ้าบอกว่าบ้านรวยจัด มันก็มองอีกมุมหนึ่งได้ครับว่าถ้าเอารถแพงๆมาคุณก็ไม่อยากชนกับเขาใช่ไหมล่ะเพราะว่าค่าซ่อมค่าอะไรค่าเคลมรถแพงๆรถยุโรปเนี่ยเคลมทีเป็นเดือนใครก็จะอยากไปชนกับรถเล็ก ถูกไหมนอกจากมันจะบ้าถ้ามันบ้าเนี่ยมันชนไปเรื่อยแหละครับมันชนไปไม่สนใจอะไรแล้วครับมันก็ชนไปตลอดแหละครับ ทีนี้ถ้าเราไปดูลักษณะการขับขี่รถเนี่ยนะครับมันมีแนวตัดสินของศาลฎีกาอยู่คดีหนึ่งก็คือฎีกาที่ 4730/2564 4730/2564 จำเลยให้การรับสารภาพ ข้อเท็จจริงรับฟังยุติตามฟ้องว่าจำเลยขับรถยนต์ของกลางไปตามถนนพุทธรักษาอันเป็นทางสาธารณะในขณะเมาสุรา และขับรถย้อนศรสวนทิศทางเดินรถไม่เป็นไปตามทิศทางที่กำหนดไว้อันเป็นการขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นที่สัญจรไปมาบนถนนรถของกลางจึงถือเป็นทรัพย์สินที่จำเลยใช้ในการกระทำความผิดตามฟ้องการโจทก์โดยตรงอันพึงริบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 อันนี้มันหมายความว่ายังไง อันนี้มันเป็นฎีกาคลาสสิกเว้ยเฮ้ย เป็นฎีกาคลาสสิกกรณีที่ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนของคนอื่นนะครับที่สัญจรไปมา เช่นขับย้อนศร เป็นต้นคือกรณีฎีกาเนี่ยเป็นฎีกาการขับย้อนศร แต่ถ้าเจตนาจะเอารถเนี่ยนะครับมากระทำความผิด เช่นทำให้คนอื่นได้รับอันตรายสาหัสหรือบาดเจ็บสาหัส หรือเสียชีวิต ศาลก็สามารถริบทรัพย์ได้คือถ้าประมาทไม่โดนยึดแต่ถ้าเจตนาโดนยึดนี่คือหลักการของพรบจราจรทางบก มันไม่ได้ว่าทุกคนขับรถไปเกิดเหตุแล้วต้องโดนยึดรถ มันเฉพาะคนที่เจตนาก่อเหตุเท่านั้น ซึ่งผมมองว่าเคสเนี้ย น่าจะโดนริบนะ ผมว่าอันเนี้ยหนักนะครับโดนริบรถเนี่ยโดนยึดรถเนี่ยยึดที่ว่าคือริบเป็นของกลางเลยนะครับของกลางแล้วก็ให้ศาลเนี่ยยึดอัยการนนท์เนี่ยสามารถให้ศาลสั่งยึดได้แต่จะสั่งยึดไหมก็ต้องดูสำนวนของพนักงานสอบสวนด้วย ว่าพนักงานสอบสวนจะมีคำสั่งว่าอย่างไร สายไหมต้องรอด เพราะหนุ่มคนหนึ่งไปร้องที่สายไหมต้องรอดก็คือรถจักรยานยนต์คู่กรณีไปร้องที่เพจสายไหมต้องรอด สายไหมต้องรอดก็พาไปแจ้งความดำเนินคดี โดย พยายามจะแจ้งข้อหาพยายามฆ่าโดยซ้ำ ถามว่ามันจะเป็นความผิดตามกฎหมายเรื่องของ ข้อหานั้นได้ไหม น่าสนใจที่ว่าพอไปดูแนวคำตัดสินของศาลฎีกาปรากฏเฮ้ยมันมีอยู่จริงว่ะ มันมีกรณีที่รถยนต์กับรถยนต์ที่เป็นเจตนาฆ่าอยู่จริงว่ะ คือมันจะเทียบเคียงกับเคสมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ได้ไหม ก็อาจจะคล้ายๆกัน มันมีกรณีที่ว่าจำเลยเนี่ยขับรถปิดทางปิดเส้นทางไม่ยอมให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยขับรถซึ่งขับรถตามหลังเนี่ยแซงขึ้นหน้าได้คือขับกันเขาตลอดทางไม่ให้เขาแซงเมื่อเขาเห็นว่ามีรถโดยสารประจำทางแล่นสวนมาอีกเลนหนึ่งเขาก็เบรกทันทีเพื่อให้รถที่ตามหลังเนี่ยออกขวา พอออกขวาก็ไปประสานงาเสียชีวิต ฎีกาที่ 2255/2522 ศาลบอกว่าอันเนี้ยเจตนาฆ่า นี่คือกรณีการขับรถแล้วไปโดนข้อหาเจตนา แต่ถ้าเจตนาก็มันก็ชัดเนาะคือตั้งใจเล็งเห็นผลของการกระทำได้ว่าเบรกปุ๊บรถที่ตามหลังมาต้องออกขวาแล้วไปประสานงา แต่ถ้าเป็นกรณีที่ว่า ไม่ได้เจตนาจะผิดอะไรยังไงบ้าง ก็ไปประมาทไงครับประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น เสียชีวิตมันก็แยกกันไปตรงนี้นั่นคือข้อหาประมาท ทีนี้ทางสายไหมต้องรอดก็พาคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปแจ้งพยายามฆ่าอาจจะเป็นไปได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้นะ ก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเขาเล็งเห็นผลได้คือมอเตอร์ไซค์มันไม่เหมือนรถยนต์เว้ยมอเตอร์ไซค์นี่ไปสะกิดนิดเดียวล้มมาเนี่ยมีโอกาสพิการหรือถึงแก่ชีวิตได้มอเตอร์ไซค์เนี่ย มันโดนนิดเดียวมันเล็งเห็นได้อยู่แล้วถึงจะใส่หมวกกันน็อกก็ตาม แต่ มอเตอร์ไซค์ ควรอยู่เลนซ้ายไหม ไม่ใช่อยู่ขวา นี่ผมติงไว้นะ